ก่อนอื่นก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ป้าน้าอาคนเฒ่าคนแก่ทุกคนที่ได้รับเงินหมื่นและดีใจกันทั่วหน้า <laughs> แต่ก็มีเลวรายยำคนหนึ่งที่พยายามบิดเบียนความเป็นจริง อิจฉาริษยาเลวจริงๆ <laughs> ปลุกปั่นว่าจะไปร้องไห้หาพ่อร้องไห้ทำไม จะไปเชิดชูทำไม กับพรรคเพื่อไทย หรืออุ๊งอิ๊ง อ้างว่าเงินของภาษีประชาชนควรที่จะต้องไปขอบคุณประชาชน <laughs> ขอบคุณประชาชนที่จ่ายภาษี ที่จ่ายภาษีให้ประชาชนได้รับเงินหมื่น ฝากไปถึงอีเลวรายยำนั่นนะ ว่าถ้ามึงไม่ให้ขอบคุณ ไม่ให้คนเฒ่าคนแก่ ไม่ให้พี่ป้าน้าอา เขาขอบคุณพรรคเพื่อไทยแล้วจะให้ขอบคุณโคตรพ่อโคตรแม่มึงเหรอ <laughs> มันถูกแล้วที่เขาขอบคุณอุ๊งอิ๊งและขอบคุณพรรคเพื่อไทยเนี่ย ไม่ได้ขัดว่านั่นคือภาษีของประชาชน แต่ก็รู้ว่ามันคือภาษีของประชาชน แต่รัฐบาลที่ผ่านมาตั้งแต่ประชาธิปัตย์จนมายันลุงตู่ ถามว่านั่นไม่ใช่ภาษีของประชาชนเหรอ นั่นก็คือภาษีของประชาชนที่บริหารภาษี แต่ประชาชนไม่ได้ <laughs> ภาษีของประชาชนต้องหมดไป สูญไปหายไป โดยที่ประชาชนไม่ได้รับเลย ก็ถูก นั่นน่ะคือภาษีของประชาชน ขอบคุณประชาชน แต่ถ้าภาษีประชาชนไม่ได้ถูกจัดสรรด้วยรัฐบาลที่ดี รัฐบาลที่ทำเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง แล้วถามว่าถ้าไม่ใช่พรรคเพื่อไทย ไม่ใช่อุ๊งอิ๊ง จะได้นโยบายนี้ไหม คนเฒ่าคนแก่จะได้จับเงินล้านไหม มันขอบคุณพรรคเพื่อไทยก็ถูกแล้ว เพราะภาษีของประชาชนจะถูกจับจ่ายใช้สอยมาส่งถึงมือประชาชน มันต้องได้รัฐบาลที่ดี และรัฐบาลที่ทำเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง และที่ผ่านมาตั้งแต่ประชาธิปัตย์จนมาลุงตู่ ลุงตู่ยังพอได้บ้างคนเฒ่าคนแก่ แต่ถามว่าที่ผ่านมา มีพรรคไหนที่ได้อย่างนี้บ้าง สุดท้ายภาษีของประชาชน มันก็ภาษีเหมือนกันแต่หายสาบสูญไปโดยที่ไม่ถึงมือประชาชนเลย แล้วอย่างนี้มึงไม่ให้ขอบคุณพรรคเพื่อไทยอุ๊งอิ๊งที่สร้างนโยบายที่ทำเงินหมื่นมาให้กับประชาชนได้ ถึงมือประชาชนได้ ถึงมือคนเฒ่าคนแก่ได้ แล้วมึงจะให้ไปขอบคุณโคตรพ่อโคตรแม่มึงเหรอ ฮะ <laughs> ไม่เอานะ มึงอย่าเลวระยำหมา อย่าบิดเบียนความเป็นจริงนะ ต่อให้มึงจะอ้างว่าภาษีของประชาชน แต่ถ้ารัฐบาลไม่ดีอย่างที่ผ่านมา ไม่ได้ทำเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง แล้วยิ่งถ้าจะให้เกิดเอ่ยนะ แล้วยิ่งไอ้พรรคประชาทวย ประชาทวยอะไรของมึงเนี่ยนะ <laughs> ขนาดประชาชนน้ำท่วม กูยังไม่เห็นมีข้าวมีน้ำไปให้เลย เพราะว่ากลัวมีบุญคุณ ไอ้ห่า แดกเงินภาษีกูทุกเดือน แต่เสือกกลัวบุญคุณ ใช่ไหม <laughs> จำไว้ อย่าไปบิดเบียน อย่าไปบอกว่าไม่ควรที่จะให้ขอบคุณประชาชน ใช่ ประชาชนน่ะผู้เสียภาษี แต่ตัวแทนของประชาชนเนี่ยที่เป็นรัฐบาลเนี่ย ถ้าได้ไม่ดี ถ้าไม่ทำเพื่อประชาชน เงินหมื่นมันก็ไม่ถึงมือประชาชน เพราะมันจะแดกกันหมด มันจะหิ้วขึ้นสภากันหมด มันจะไปจ่ายพวก สส กันหมด สส ที่มาจากเสียงของพวกมึง ที่ไม่ได้จึงเป็นพรรคเพื่อไทย มันก็จะแดกกันหมด มันก็จะรับเงินเข้ากระเป๋ากันหมด แต่ประชาชนอย่างมึงก็โง่อย่างควายโดยที่ไม่ได้เงินเลย นี่สมควรไหมที่จะขอบคุณพรรคเพื่อไทย ที่เขาทำให้ ที่ส่งเงินถึงประชาชน <laughs> จำไว้อย่าบิดเบียน กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ แจ๋ว